ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
อุ้ย ไม่ทั่วครับ
Why?
เอาแล้วนะแม่จะเปิดแล้วนะ One, two, three
I can see the magic feeling in the
เอาเลยค่ะพี่นก พี่นกเหยียบเลยนกเหยียบเลยค่ะ
day. Can sit back with some in the tree long as.
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้เดินทางมาไกลมากเลยมาที่ตำบลจอมหมอแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะ เชียงรายได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งศิลปะมีศิลปินหลายท่านมีบ้านศิลปินที่เปิดให้ไปเรียนรู้แต่ว่าวันนี้จะแนะนำ Gumpor Art and Studio ค่ะ มีที่น่าสนใจหลายที่แต่ว่าที่นี่เนี่ยกำลังดีเลยสำหรับทุ่งแสงตะวันเพราะว่ามีเด็กเล็กๆที่เป็นลูกของคุณฝ้ายและคุณตั้งมาดูว่าลูกของศิลปินเขาเรียนรู้อะไรในบ้านของตัวเองและที่สำคัญก็คือที่นี่เหมาะที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนทุกวัยด้วยเผื่อใครสนใจติดตามนะคะ
ไม่เอามา
ไหวไหม
นี่คือเด็กชายคิดถึงแสงทอง คิดถึงภาษาเหนือคือกึ๊ดเติง กึ๊ดเติงบ้านอยู่ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย ปีนี้กึ๊ดเติงอยู่ชั้นอนุบาลสองพ่อกับแม่เป็นศิลปินทั้งคู่
อันนี้เจ้าจะได้แบบ
คุณตั้ง วรวิทย์แสงทองคุณฝ้ายผูกพันชัยรัตน์เปิดบ้านเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะสามารถจองคิวมาเวิร์กช็อปได้เลยนะคะอย่างเช่นงานศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ woodcut กันค่ะ ก็พี่นกกับพี่หยิมรู้จัก woodcut ไหมคะ
รู้จักค่ะแต่ไม่เคยทำ
ค่ะ ไม่เคยทำโอเคค่ะเรียกเป็นภาพพิมพ์แกะไม้ค่ะวัสดุที่เราจะใช้อะค่ะตัวนี้ก็จะเป็นไม้นะคะแล้วก็มีตัวแกะค่ะ
โอเค
ก็คือเราก็จะร่างภาพลงไปบนบนแม่พิมพ์ก่อนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นตัวที่แบบแกะเสร็จแล้วค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยดูนี่ถูกชะตาต้องใจกับเรา
ค่ะ อันนี้ค่ะเป็น guideline สีขาวดำค่ะวันนี้คือเราจะพิมพ์เป็นแบบขาวดำค่ะก็จะง่ายเพราะว่าถ้าหลากสีมันก็จะซับซ้อนไปอีก step หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกเลยเนี่ยค่ะก็คือว่าเราจะต้องคิดก่อนว่าเราอยากจะทำรูปแบบออกมาประมาณไหน
โอเค
ทีนี้เนี่ยตัวที่เราร่างอะค่ะถ้าเราอยากได้สีขาวให้เราแกะทิ้ง
โอเค
ค่ะตัวที่เราทิ้งไว้ก็คือมันจะกลายเป็นสีดำ
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องทำทำตรงนี้นะเป็นตัวแต้มค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะดู
มามี น้องทำน้องทำก่อนเลยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
น้องทำได้เลยครับ เดี๋ยวป้านกจะได้ดูลายไหนสวยๆ ป้านกจะได้ให้กระเติงช่วยด้วย
ครับ
นี่ค่ะรึบรึบ อันนี้ค่ะก็คือว่าอย่างตัวเนี้ยพิมพ์ออกมาก็จะประมาณนี้เลยตัวที่เว้นไว้เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นสีดำตัวที่แกะออกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้จะแกะเยอะหน่อยแต่บางคนก็อยากจะง่ายๆหน่อยแต่ว่ามันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งก็จะแกะเส้นทิ้ง
อืม
อ่าแล้วก็จะเหลือ
อ๋อ
background ไว้ให้มันเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ภาพออกมาก็จะเป็นโทนดำ
เส้น สีขาวใช่ค่ะภาพไอตัวเส้นจะเป็นสีขาวแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นตัวหนังสือต้องกลับด้านค่ะ
อืม
โอ้โห
นี่แหละ
ใช่ค่ะ ของคือเติงเติงทำก็จะเป็นภาพพิมพ์อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็น stencil เป็นแบบภาพพิมพ์ฉลุลายค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวป้านกจะรอดูนะคะ ต่างคนต่างร่างแบบที่ชอบค่ะ
ใช่อย่างนั้นก็ได้
วันนี้ป้านกกับน้าหยิมทำ woodcut ภาพพิมพ์แกะไม้ ส่วนเจ้าของบ้านรุ่นจิ๋วกึ๊ดเติงทำภาพพิมพ์ฉลุลายเหมาะกับเด็กเล็กค่ะ ป้านกต้องดอกไม้แน่นอน
มามี
ชีวิตไม่ประณีต
อันนี้จิ้มดำได้ไหม
ได้ครับ
ได้ลูก
เราก็เลือกอันไหนที่มันเป็นสีดำอ่าเราเดี๋ยวเราก็อย่าเอาไปปนกับสีอื่นโอเคไหมครับเนาะเดี๋ยวสีมันจะปนกัน
เราพยายามทำให้มันสิ้นหวัง ไหนวิธีการ
ตัววิธีการจับค่ะแต่ว่าพี่นกจับถูกแล้วก็ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆมันไม่มีวิธีการตายตัวค่ะก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดจับแบบไหนแต่ว่ามือมือด้านนี้เนี่ยอย่าอย่าเอาไปวางอย่างนี้นะคะใช่เคยมีแล้วก็แบบว่าเกิดอุบัติเหตุก็
อือฮึ เอ้ยเสียวไส้ เออ เออเออเออ
อาจจะเอามาอย่างนี้
โอเค
แล้วเวลาเราหมุนเราก็ใช้มือมือตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่แบบช่วยหมุนเป็นตัวที่เป็นแบบเราอยากทำวงกลม
อ๋อ อ๋อโอเค
แล้วก็อย่างนี้ได้
เนี่ยแอบนึกอยู่เลยว่าจะทำให้กลมๆได้ยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะถ้ากลมๆก็คือใช้ตัว
โอ้
U แล้วก็หมุนหมุนเพจเอา อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราอยากให้มันขาวก็แกะหมดก็ได้ค่ะ
Dolphin
ไฟกับน้องเนี่ยนะ
เอาเหรอ
อืม
เอาไหม
มันก็จะเกลี้ยงไปเลย
เอา
ใช่
กึ๊ดเติงช่วยงานพ่อแม่เมื่อมีคนมาเวิร์กช็อปในขณะเดียวกันก็ฝึกศิลปะในแบบฉบับของตัวเองสม่ำเสมอค่ะ
มาม่ามาสองสี
ป้านกยังทำได้เลย
ค่ะ
โอ้ยมีหมาสองสีแล้วสีอ่อนกับสีเข้ม
โอ้โห แม่ฝ้ายว่านะมันน่าจะมีต้นไม้ให้มันแต่ก็หรือ้ว่ามีแบบเนี่ยทำให้เต็มเลยนะเป็นเรื่องราวเลยนะเดี๋ยวก็ต้องเล่าเรื่องราวให้แม่ฟังเนอะ
โอ
ทำเป็นนิทานดี
นี่ไงตัวใจ
เออ
แล้วก็ป้านกก็รอฟัง
ลม
เฮ้ย
ตัว
ถ้าตรงมุมตรงนี้ฝ้ายแนะนำว่าสมมติว่าของขอโทษนะคะสมมติว่าพี่หญิง
ระหว่างที่แม่สอน woodcut ขาวดำ
อาจจะไม่คุ้นเคยกับ
งานของกึ๊ดเติงสีสันก็สดใสมากเลยค่ะ ที่เห็นได้พ่อกับลูกเขาก็คุยกันไป
มามี
ยกยกกระเติงให้คุณพ่อไปเลยโอ้
อ๋อ ขาดสีเขียวนะ ตอนนี้มีสีโทนร้อนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีสีโทนเย็นเลย
สีโทนเย็นสี
เอาเอาเอาอุ๊ยน้องเริ่มลูกมัน
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ไง
เอ้ยเอาแต่
ก็ตึงก็แค่เอาหลุมมาวางไว้ตรงนี้อีกทีนี่ไง
เอ้ย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็แกะแกะตรงนี้ทิ้งค่ะ
พี่นกว่าต้องเรียนรู้เรื่องการหมุน
<laughs>
ยังแบบมือมือซ้ายยังแข็งทื่อ
ค่ะ
เพราะว่าเกรง
<laughs>
ป้านกคิดว่าลายเส้นป้านกเกรี้ยวกราดมากพอแล้ว ซึ่งมันเกิดขึ้นจากการคุมไม่เป็น
<laughs>
ของพี่ก็เบี้ยว
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันตอนพิมพ์อีกทีหนึ่งค่ะ
หนุกหนุกเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
มันหนุกตรงไหนรู้ไหม ตรงที่มันคม
อ๋อถ้ามันไม่คมนี่มันก็จะลำบากเรา
ถ้ามันไม่คมละจืดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะเบาเบา บางอย่างคล้ายๆกับตัวที่ป้านกเห็นในรูปวาด ภาพพิมพ์แกะไม้กึ๊ดเติงเคยฝึกมาแล้วค่ะ กึ๊ดเติง รูปนี้กึ๊ดเติงทำยังไงจำได้ไหม เป็นคนวาดเหรอ
นะคะ
โอ้อันนี้ใครคะ
หมาม้า
มามาเนี่ย
<laughs>
ดอกไม้
โอ้น่ารักจริงๆ
อันนี้ค่ะที่เป็นตัวอย่างแบบแกะเส้นทิ้ง
เอ
เขาก็จะแบบรวดเร็วค่ะ
อ
background จะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวเส้นจะเป็นสีขาว
พูดง่ายๆก็คือศิลปินไม่ต้องลงแรงเยอะ เนื่องจากว่าเราก็จะใช้เครื่องนี้แกะเฉพาะตรงที่เป็นเส้น
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเวลาปริ้นออกมาภาพจะเป็นโทนดำ
ค่ะ
แล้วก็มีลายเส้นสีขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะมาลุ้นกันอีกทีตอนตอนพิมพ์ค่ะ
ให้กำลังใจคนทำมาก
ว่าจะ สวย จะไม่มีไม่สวยค่ะ แต่ว่าสวยมากน้อยแค่ไหน
เด็กๆอยู่กับงานศิลปะได้นานเลย กึ๊ดเติงกับงานที่ชอบค่ะ
บ้านหนู
จ๋า โอ้โอ้ โอ้ก็เป็นภารกิจต่อไปของคุณแม่ที่จะแกะยังไงล่ะคะ พ่อตั้งแกะ woodcut บอกว่าจะทำรูปหน้าของกึ๊ดเติง ต่างคนต่างทำงานกันไปอย่างมีความสุข การแกะไม้ให้เป็นลวดลายใกล้จะเสร็จ และจะกลายเป็นแม่พิมพ์เพื่อสร้างงานศิลปะ ไปลุ้นตอนพิมพ์ภาพด้วยกันนะคะ
อันนี้อะไรนะชาชานมอ่ะ
หัดแค่ใบ มีศิลปินที่ทำงานศิลปะภาพพิมพ์แกะไม้ไม่น้อยเลย ตอนนี้ขอนำเสนอภาพผลงานศิลปะของกลุ่มศิลปินปังร็อกสุลาฟ มาจากบอร์เนียว มาเลเซียค่ะ งานภาพพิมพ์แกะไม้นี้จัดแสดงในเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติไทยแลนด์เบียนาเล่เชียงราย ที่โกดังห้วยเกียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายค่ะ งานชุดนี้ถ่ายทอดชีวิตผู้คนลุ่มน้ำอิงกกและแม่น้ำโขง โดยศิลปินแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างสรรค์งานที่แม่ลาว Gumpor Art Studio ของครอบครัวกึ๊ดเติงก็มีส่วนร่วมด้วยช่วยกัน
ได้ <laughs>
กึ๊ดเติงช่วยพ่อกับแม่เตรียมสีหมึกพิมพ์
อ่าพอแล้วครับลูก
จะเริ่มพิมพ์ภาพกันแล้วนะคะ
อ่า เรียบแล้ว
โอเค นี่ดูงานแบบเด็ก อ่ะพ่อเล่าพ่อเล่า
นี่ก็ ให้กึ๊ดเติงเป็นคนร่างร่างรูปนะครับ
อืม
แล้วให้คุณแม่เขาเป็นคนแกะ
อ๋อ ถ้าอย่างนี้พยากรณ์ออกมาก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำถูกไหมที่ตั้ง
ใช่ครับ
ตรงนี้ที่เราขุดขุดออกก็จะไม่ติดสี
ใช่ครับ
หวังว่าตรงนี้จะเป็นท้องฟ้าสีดำแล้วก็มีดอกไม้สีขาว แต่ว่า มันต้องลุ้น
ใช่ครับ
แม่ฝ้ายจะกลิ้งสีบนภาพกึ๊ดเติงก่อนนะคะ
วิธีการก็ กิ้งลงไปแบบนี้ อันนี้เราก็จะรู้เลยว่าตรงไหนที่สีมันติดบ้างเงี้ยค่ะ อย่างตรงนี้ตั้งไม่เอาใช่ไหม หรือว่ายังไงคะ
อ่าอาจ้ะ
เนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้เราไม่เอาเราก็แกะทิ้ง
แกะออก
อืมยังมีโอกาสแก้ตัวบ้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ข้อดีมีอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
แม่พิมพ์มีหมึกสีดำเคลือบไว้อย่างเต็มที่แล้ว จะพิมพ์จริงแล้วนะคะ
เนี่ยคือเติงเรามารุ่นกันเร็ว เติงครับ เร็ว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  อันนี้กระดาษร้อยปอนด์นะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีแบบ
ใช้กระดาษความหนา หนึ่งร้อยปอนด์
ด้านเรียบแล้วก็ด้านหยาบ
วางลงไป
แต่ว่าก็จะ ตัวนี้เป็นบาเรงค่ะ
ใช้อุปกรณ์แบบนี้เรียกว่าบาเร่ง
ตัวนี้ ใช้ เอาไว้กดแบบว่าไม่ให้มันเคลื่อนนะ
ทำหน้าที่ถูรีดให้สีติดกระดาษให้ทั่ว
พยายามอย่าให้มันเคลื่อน
ระหว่างทำงานก็ต้องกดกระดาษเอาไว้อย่าให้เคลื่อนหรือขยับนะคะ
หัวอีกก็ได้แล้วนะ โอเคค่ะ ปึ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้ว เหมือนกึ๊ดเติงไหมคะ
อ่ะหันหน้าไปทางนี้แล้ว จริง นี่ โอ้
จะพิมพ์ภาพเองขอกลิ้งสีเองนะคะ
ถ้าแบบนี้มันจะเป็นรอยขูด
อ่าใช่นี่เวลากลิ้งสีนี่ยาอย่างนี้ ยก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 เข้ามาเดี๋ยวสีมันก็จะอยู่แต่แค่ตรงเนี้ยอ่าเราต้องยก
อ๋อ
อ่า
แม่บอกว่ามันต้องทำสีขึ้นเนียนๆก่อน
จะใช่ลูกใช่ยกอ่าใช่นั่นแหละ
อืมกิ้งให้ทั่วครับอ่ะ สีหมดละลูกเติมสีหน่อยครับ อืม อ่า ตรงนี้ไม่มาโดนสีเตือลงมาลงมาสุดอ่า เดี๋ยวแม่ฝ้ายกดฮือแล้วก็เติมไปคนถูก อืม อ่า โอเคเดี๋ยวแม่ฝ้ายช่วยอีกแรงหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาแล้วนะแม่จะเปิดแล้วนะ one two three โอเคครับอ่า กิ้งได้เลยค่ะ
มาค่ะ ลองทำดูนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลิ้งไป
มันมันเนียนละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนกว่าจะมั่นใจว่าสีติดดีและทั่วถึง
หมีน่ารักจังเลยค่ะ
<laughs>
นี่ไงที่คุณฝ้ายบอกว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีตอนที่ล่งสี
ใช ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกันครับกลิ้งขึ้นไปแล้วก็ยก
woodcut เป็นศิลปะการพิมพ์แบบนูน ส่วนไหนที่นูนสูงก็จะโดนหมึกดำเกาะ ตรงไหนที่ขุดไม้ออกไปก็จะไม่ติดสี
ได้นะคะ
แบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย
อันนี้ศิลปินสรุปว่าขยันขูดเยอะไปหน่อย
<laughs> สวยค่ะ
พี่นกรู้ละว่าครั้งหน้าจะทำแบบไหนดี
ถ้าแบบครั้งแรกเราเหมือนกับจับทริคก่อนค่ะ
แบบพิมพ์ไม้ที่แกะไว้นี้มีข้อดีคือเอามาพิมพ์ได้หลายครั้งค่ะ แล้วก็ในหลายวัสดุ อย่างเช่นตอนนี้
ค่ะเวลา
พิมพ์ลงบนเสื้อค่ะ
แต่ว่าพอเขาเอามาแปะลงไปอย่างนี้แล้วก็เหยียบ แล้วก็ร้องสองเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
ลงหมึกแล้ว ลวดลายจะชัดเจนต้องใช้น้ำหนักกดทับลงไปบนเสื้อ
<laughs> แล้วก็จะแบบได้เลยสีโอเค นี่ อ่ะ
เพื่อให้แนบกับแม่พิมพ์
เอาเลยค่ะพี่นก
Feeling in the
พี่นกเหยียบเลยค่ะ
day.
เราก็เหยียบไปเลยอย่างสนุกสนาน
Fly jingling everywhere.
I'll be at your side with the lot long hair to the
แม่ฝ้ายบอกว่านี่เป็นเทคนิคการร้องเพลงและเต้นรำไประหว่างพิมพ์ภาพ
Be my love,
ปังร็อกเขาฝากแนวทาง ไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ooh, the summer in In the street, I can read merrily,
เอาเลยค่ะ ติ้งติ้ง
merrily, and singing. Merry Christmas is the way she's come true.
อืม
In time for me. La, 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 la.
ปึ๊บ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 
มีลายเซ็นป้านกอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อืม เฮ้ย นี่โอเค
ครอบครัวศิลปะ Gumpor Art Studio พ่อแม่ลูกทำงานศิลปะร่วมกัน น่ารักจริง
อ่าแนวตั้ง
ๆแม่กับกึ๊ดเติงเคยจัดงานนิทรรศการศิลปะร่วมกันมาแล้ว
นี่ค่ะยังอ้วนอยู่เลยค่ะ
และในขณะนี้พ่อแม่ลูกกำลังแสดงงานศิลปะอยู่ที่ The Meeting Room Art Gallery เชียงใหม่
มามี
จัดแสดงถึงสิ้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่เรียบ
ใครอยู่ใกล้ๆ ไปให้กำลังใจกันนะคะ
มามาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะอ่าโอเค
วันนี้ได้ทำความรู้จักครอบครัวของกึ๊ดเติงน่ารักมากเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ทำงาน woodcut นี่ค่ะคือผลงานที่ทำที่กัมปอสตูดิโอแบบนี้เขาเรียกว่าภาพพิมพ์แกะไม้ เรื่องราวจากกัมปออาร์ตแอนด์สตูดิโอทำให้ได้เห็นว่าเด็กๆเรียนรู้ได้ทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติ ในขณะเดียวกันก็เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เปิดรับทุกๆคนนะคะ ใครสนใจติดต่อไปตามที่อยู่ที่ให้ไว้นี้ได้เลยค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ